Easy ครับผมไปต่อฮะโอ้ shit oh my god oh my god no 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 SCP อะไรวะโอ้โห SCP Ultimate Fire no no สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ครับผมกับ map ของ SCP Containment Breach นะฮะผมโอ้โหซึ่งก็ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาตะลุยเอาชีวิตรอดกันไปพร้อมๆกันเลยครับผมในองค์กร SCP แห่งนี้นะฮะ ซึ่งก็ผมเห็นทุกท่าน request กันเข้ามาพอสมควรเลยนะฮะว่าให้ผมเล่นอะไรวะ Roblox ใน map SCP นะฮะซึ่งก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็ว่างแล้วก็เลือก map ที่สนใจแล้วก็ นำมาให้ทุกท่านรับชมกันนะฮะ โอเคงั้นเรามาช้อปปิ้งกันเลยครับผมในการใส่ชุดก่อนนะฮะ ตัดผมด้วยเยี่ยม และพี่แกเขายืนนิ่งอยู่นะฮะนั้นปล่อยเขาไปนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น อะไรวะเนี่ยจุดให้บริการชุดนะฮะ Mobile Task Force ครับผมแต่ทำไมมันเป็นชุดสีขาววะมันเป็นชุดยาไม่ใช่หรือ ไอ้ Mobile Task Force เนี่ยมันจะเป็นชุดสีน้ำเงินนะจ๊ะ ส่วนนี้เป็นชุดนักโทษนะฮะเราไม่ใส่นะผมมันกากกระหลงโปงเกินไปนะฮะ จุดที่ผมอยู่นี่คืออะไรวะเนี่ยข้างล่างนี้เป็นน้ำกรดนะฮะถ้าเกิดคุณตกลงไปปั๊บเนี่ยมันจะเฉือนขนตูดคุณเป็นชิ้นๆเลยนะฮะโอ้ย โอ้ย ตืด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 อันนี้เหมือนเล่นเกมมาริโอเลยนะผมก็มีประสบการณ์โอ้ shit โอ้ my god อะไรคือตัวอะไร มันคืออะไรฮะเมื่อกี้นี้มันยิ้มใส่กล้องเฉยเลย โห my god ของเขาแรงจริง ตกใจหมดเลยอะให้ตายเหอะแต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้นะฮะผมนี่มันสิบปรมาจารย์นะฮะผม โอเคข้างล่างนี้เหมือนเป็นจุด save นะฮะโอเคแล้ว เฮ้ยทำไมพี่แกแต่งตัวมัน <laughs> เต็มยศจังวะทำไมเรามันดูกระหลงโป้งจัง โอเค งั้นเรามาลุยกันต่อฮะน้ำกรดยังไม่หมดนะฮะเมื่อกี้นี้เราเก็บSCP 714 มานะฮะเป็นแหวนหยกนะครับผมเป็นแหวนหยกนะฮะเอาไว้ป้องกัน SCP 49ครับผม โอเค ตืดตืดตืดไม่แสดงโอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันคือตัว SCP 303โอ้มันยิ้มใส่กล้องเลยคุณเห็นไหมมันแก้ผ้าด้วยฮะ ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ ยังไง ดามันตกลงได้ไหมไม่น่าจะได้นะฮะ อันนี้อีกขั้นหนึ่งครับผมเอ้า เฮ้ย What the hell is going on dude เฮ้ยเราติดอยู่ข้างบน Oh my god โอเคออกมาแล้วโอ้ไม่ SCP 12ไม่นะไม่นะไม่นะมันดูดเราฮะ SCP 12นี่คือเป็นสิ่งที่อันตรายมาก คือตัวโน้ตมรณะนะฮะมันดูดเราครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นอะไรเนี่ย ใครเอาระฆัง SCP 514ไป ให้ตายเหอะ เอาใหม่นะฮะตอนนี้ เองมาอีกแล้วเหรอหมันไส้ฮะดำลงไปเลย ตกไปซะตกลงไปซะ SCP อะไรวะเนี่ย SCP ถังนะฮะ ไม่ได้รับทางครับผมณจุดนี้ โอเค โอเคโอ้มาอีกแล้วตกใจหมดเลยให้ตายเหอะ โอเครอดครับผม ตรงนี้คือ เดี๋ยวขออ่านก่อน SCP 002 SCP 002 คืออะไรวะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้ เหมือนเป็นถังแคปซูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เปิดประตู เย่เข้าไปข้างในเลย โอ้ my god คือโอ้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 มันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันคือห้องอะไร โอ้ my god น่ากลัวเหลือเกิน ยังไงเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงที่คุ้นเคยที่สุด โอ้ my god SCP 096 คือไอตัวเนี้ยไหนวะ จะบอกโอ้นั่นไง เจอแล้ว เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะว่าเพื่อนมันอ้าวมันเพื่อนไม่ยอมไปนะครับผม คือ เอ้ยเขามีสูตรว่ะโอเคเขามีสูตรนะฮะ แต่เราไม่เอาอ่ะ คือแบบมันขี้โกงไปฮะ งั้นเราจะโชว์สเต็ปเทพให้น้องเขาดูสักหน่อยนะครับผม คือตัวเนี้ยห้ามไปมองหน้ามันเด็ดขาดนะฮะ ถ้าเรามองหน้ามันปั๊บเนี่ยเราจะตายได้เฮ้ย no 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 ไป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 มันเห็นเราแล้ว no no ไม่มาแล้วนะฮะถ้าทางมันจะวิ่งไล่ใส่เรานะครับผม ไปเร็วไปเร็วเร็วจามเบอร์แอนนุกุจามเบอร์วู้มันจะไล่หลังเรามาแล้วนะ ข้างหน้านี่มี SCP 1เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีตัวอะไรลอยอยู่ข้างบน เนี่ย โอ้ my god 173 holy shit เดี๋ยวนะ อย่าเว้ย ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้มันเราจะตายไหมเนี่ยดำตกน้ำไปเลยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ไปอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วดำลงไปก่อนนะฮะ โอเค เยี่ยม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 เราต้องรีบไปนะฮะ ก่อนที่มันจะจัดการเรา โอเคดีครับผม โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรที่มันอันตรายมากเลยนะฮะจังหวะนี้ ไปเร็ว โอเค รอดครับผม easy ขึ้นมาข้างบนนะฮะ อันนี้เป็น SCP แล้วนะโอ้ย เฮ้ยถ้าทางมันจะดุร้ายนะฮะ ดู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 มัน ดูมัน ไปแล้วเว้ย ไป no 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 SCP 11124 ให้ตายเหอะของแรงจริง อันนี้ผมไม่กล้าเหยียบเลยฮะ เผื่อมันสับขาหลอกเรา อันนี้ SCP เลยเนี่ย SCP 079 นะฮะ น่ากลัว เราไม่สนใจดีกว่า เราไปดีกว่าฮะ ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย ขออนุญาต save ก่อนนะ ตรงนี้เป็นจุด save ครับผม จามเบอร์แอนนุกุจามเบอร์ อันนี้เหมือนจะเป็นไฟฟ้านะครับ อ๋อ SCP 79 ครับผม เหมือนจะเป็นพลังงานไฟฟ้านะฮะ อย่าไปเหยียบมันนะฮะ อ๋อ เหยียบปั๊บตายเลยคุณเห็นไหม โอเค หลังจากที่เราตายนะฮะเมื่อกี้นี้นี่ไง เอาคนนี้ฮะ SCP Thailand 444 นะครับผม โอเค อันนี้ผมอ่านถูกแล้ว ตอนนั้นพูดไป 44 โอเค งั้นเราใส่ชุดก่อนนะฮะ yeah โอเค เรามาเริ่มกันต่อครับผม อ้าว น้องเขาร่วงไปแล้ว จริงๆ <laughs> ผมร่วงเยอะกว่าน้องเขาอีกนะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่จุด SCP 096 นะครับ เดี๋ยวรอน้องเขามาแป๊บนึง โอเค มาแล้ว ไปกันเลย ไปเลย นี่ไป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  โอเคนะฮะ ตอนนี้ต้องรีบไปนะฮะไม่ได้เพราะว่า ไอ้อะไรวะไอ้173ตังมาไม่ใช่173เขาเรียกว่า096ตอนนี้ต้องรีบไปหน่อยนะเพราะว่าเราเจอ ไอ้096กำลังตามเรามาอยู่ โอเค ตื่นอ้าวน้องเขาวาร์ปเฉยเลยอ้าวน้องเขาล่วงไปแล้ว I'm sorry แสดงว่าเจอไอ้หมอนี่สินะไอ้0 SCP อะไรวะเนี่ย096เหมือนก่อน ไอ้ตรงนี้เหมือนจะมี โอเค เราผ่าน SCP 173 ไปแล้ว โอเคขึ้นไปข้างบนนะฮะ เยี่ยม เดี๋ยวเรารอน้องเขาก่อนน้องเขาหายไปไหนวะเนี่ย หลังจากที่เราผ่าน SCP 79 มานะฮะที่เป็นไฟฟ้าคุณเห็นไหมตรงสีแดงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันที่อันตรายมากใส่หูฟังก่อนนะจ๊ะจังหวะนี้ SCP 407 นะฮะ เอาละงั้นเราก็เข้าไปข้างในกันเลย ดูซิว่ามันจะมีอะไรโอ้ โอ้มันคืออะไรเอ่ยข้างนอกนี่เป็นดาวนะฮะแสดงว่าข้างนอกนี้เป็น จะว่าอดีตเป็นตอนคืนโอ้ my god เริ่มมีป่านะอู้ holy shit holy crap มันมีหัวเห็ดโผล่มาหัวเห็ด นะครับ ซึ่งโอ้โอ้โอ้เฮ้ย อะไร มีหมาจิ้งจอกนะฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรแล้วมันมีหมามันมาเกาะตัวอะไรผมเนี่ย เฮ้ยมีหมาเกาะตัวผมอยู่นะฮะ อ้าวติดไอ้นั่นไปเลยฮะเป็นปรสิตนี่หว่า อันนี้เป็น SCP สักอย่างหนึ่งนะให้เรากระโดดข้ามเข้าไปนะครับ อะเจ้า เน่อ้าวแล้วพี่ไม่ไปอ่ะ โอเคง่ายๆฮะง่ายๆ Don't fucking fall. Oh what's up guy โอ้นี่เป็น SCP 205 นะฮะเป็น SCP เงาครับผม นี่ไง โอ้ my god เป็นผู้หญิงอยู่ข้างในเป็นเงานะฮะเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เย้สวัสดีครับผมเดี๋ยวโอ้โอ้ oh my god what the shit is that โอ้โอ้ no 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 เรือรถเกิดอะไรขึ้น ลงไปตายอ่ะ ผู้หญิงลงไปนอนตายฮะ เฮ้ยจังหวะนี้ฮะเราต้องรีบข้ามเข้าไปก่อนใช่ มันกำลังถูกทำร้ายอยู่ฮะผู้หญิงคนนี้เยี่ยมนี่ไงเราโผล่มาแล้ว ปล่อยให้เขาถูกทำร้ายไปนะส่วนไอ้นี่เป็นใครก็ไม่รู้นะฮะไอ้หน้าไข่อ๋อมันดันเรานะฮะอย่างมึนอะบอกตรงอย่างมึนอะ เอาละเราจะกระโดดข้ามไปนะฮะอะจิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ ไอ้ SCP 300นะฮะ303ไอ้นี่คือ SCP 106นะครับ แต่ไม่เจอตัวมันนะฮะดีแล้ว แย่แย่ แย่อันนี้คือ อะไรเนี่ยโอ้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  เฮ้ยผมได้ยินเสียง SCP 106ครับผม นะอุ้ยตกใจตกใจมึงนี่แหละไอ้ตายเหอะไอ้ตายเหอะบอกตรง อันนี้คือ SCP 22แล้วพี่เป็นอะไรฮะแล้วพี่แกถือปืนด้วยอ่ะเกิดอะไรขึ้นโอ้มันคือ This is zombie Oh yeah เพื่อนเราโหดฮะยิงปืนใส่ซอมบี้เฮ้ยเฮ้ย fire fire อู้เราไปอ่ะโอ้ no no เราต้องรีบไปดีกว่าฮะอุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร อันนี้คือ แล้วทำไมพี่แกเอ้ยข้างหน้าตัวอะไรอ่ะ scorpion วู้วู้ scorpion scorpion พุ่งใส่เราเลยอ่ะอันตรายมาก อันตรายมากฮะเราจะทำยังไงเนี่ย จะให้เรากระโดดข้ามไปเปล่าวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรวะ SCP 096ครับผม ข้างล่างนี้มีตัวเขียวด้วยงั้นเราวิ่งไปดีกว่า โอเคใช้ได้ฮะใช้ได้ Let's get good dude โอ้ผ่านเลยเว้ยข้างล่างนี้มี scorpion ครับผมโคตรน่ากลัว ทางตรงนี้ปี SCP 939นะฮะ ถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราโดดลงไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค jump and good jump โอ้ทำไมมันกระโดดขึ้นมา เฮ้ยว่าไง What's up dude What's up dude What's up dude นะง่ายๆฮะ easy โอ้นี่คือตัวอะไรมันนั่งขี้อยู่ อ้าวตาย Holy shit เวรละถ้ามันนั่งอ้าว SCP อะไรเนี่ย718นะฮะมัน เดี๋ยวนะไอตัวนี้มันนั่งขี้อยู่ครับผมมัน เราจะทำยังไงถ้าเกิด โอเคเรารอด เรารอดครับเรารอด อันนี้คืออะไรไม่รู้ฮะเหมือนจะเป็นขี้เนี่ยโอ้ยเลือดลด my god ตัวนี้มีโถส้วมให้เราขี้อยู่นะฮะ ยังไงเนี่ย ใช่เราขี้อยู่ครับผม จากนั้นก็กดชักโครกครับผม เยี่ยมอู้มีแมลงด้วย เหมือนจะเป็นผึ้งครับผมอันนี้คือ อะไรเนี่ย อ๋อเขายืนโอ้ตาย คืออะไรขึ้น โอ้ตายนะฮะ โอเคอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เกิดตรงนั้นนะครับ โอเคเอามา เมื่อกี้นี้เราตายได้ไงก็ไม่รู้นะฮะโอ้ shit no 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 ทำอะไรเราไหมมันไม่ทำอะไรเราฮะมันแสดงว่ามันกำลังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น What happened อ่ะ โอเคดี โอ้ my god มันจะเป็นตัวไข่นะตัวไข่เร็วเข้าเพื่อนรอด้วย โอเคเยี่ยมอันนี้คืออะไรเนี่ยนินจาฮาโตริ ไปไปไป ถูกตีแล้ว โอ้เอาขึ้นดิ มันไม่ยอมขึ้นนะฮะให้ตายเหอะ อันนี้คือ ทหารจิ๋ว ปิ้วปิ้วปิ้วทหารจิ๋วทหารจิ๋ว โอเค SCP อะไรไม่รู้แหละแต่ที่เรารู้คือเราต้อง ปีนขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ยโอ้มันมีนี่อีกแล้ว มันคือน้ำกรดนะฮะ yeah ง่ายๆครับผม easy อันนี้ตัวอะไรไม่รู้แหละผมไปแล้วถ้าทางจะ อันตราย อันนี้คือมนุษย์ยักษ์ SCP 3008 โอ้ my god เหมือนเขากำลังรอต้อนรับลูกค้านะฮะซึ่งเราก็ไม่อยากให้เขามาวุ่นวายกับเราครับผม ยังไงนะเปิดประตูนั่นแหละดีดีดี ดีดี โอ้โอ้ no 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 โอ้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 จะตายแล้วจะตายแล้วเปิดประตูเปิดประตูไม่ยอมเปิดประตูให้เราด้วย no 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 ประตูกว่าจะเปิดลีลามาก เร็วเร็วเร็วโอ้ไม่ได้แดกฮะจังหวะนี้ตัวเขาใหญ่ไปฮะเขาเลยตามมาไม่ได้ เสียงอะไรเสียงอะไรโอ้ตกใจหมด อันนี้คืออะไรเนี่ยเขามายืนเซฮายเฮ้ย เฮ้ยลักษณะนี้คุ้นๆGTA San เย้ CJ ฮะ CJ ใครเคยเล่น GTA San ไหมฮะ นี่ครับ GTA San นะฮะ ส่วนนี้คือ ลิงคิงคองมันนั่งชักอยู่นะฮะ มันนั่งชักลิงคิงคองนั่งชักบาอยู่ใต้ต้นไม้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้คือ อันนั้นตกอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเหมือนจะเป็นพวก NPC ครับผม โอเค ชาเบอร์อันนี้คือ โอ้โอ้ มันหลอกเรา เราตายเลย เขียวใหม่ฮะเมื่อกี้นี้มันหลอกเรานะฮะมันคือ ไอ้นินจาฮาโตริครับผมโอ้โอ้มันจะตีเราฮะไม่ได้แดกครับผมจังหวะนี้ ตามมา มันตามมา no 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 ตามมาไหม มันไม่ตามเรามาฮะแล้วประตูเปิดยังไงอ๋อมาทางนี้ครับผม ดูเลือดผมด้วยฮะ อ้าวมันอีกแล้วเหรอมันยังไม่ตายนะฮะจังหวะนี้ คือเราต้องอ๋อมาทางนี้ฮะผมมาทางนี้ ใช่ครับใช่ โอเคผมมาแล้ว โดดข้าม อ่ะผมจะโดดข้ามเนี่ยอันนี้คือ SCP 914 เป็นเครื่องแปลงมวลสารนะฮะเราสามารถอัปเกรดของได้ถ้าเกิดเราอยู่ใน สิ่งของที่เราจำเป็นครับผมอันนี้คือ SCP 1 178 นะฮะเก็บมาดิ นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่เราไม่ใส่เราไม่ใส่ ถ้าเกิดเราใส่เมื่อไหร่นะฮะมันยังมีเห็นไหมพวกซอมบี้มานะครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรชักกระเดวชักเดวอ้าวเขาชักกระเดวอยู่นะฮะไอ้ตายเหอะของเขาแรงจริง ไอ้ตายเหอะ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะงั้นเราก็ออกไปณจุดอื่นกันดีกว่า โอเค easy game easy ride นะฮะอันนี้คือ SCP 49 นะครับผมเป็นคุณหมออีกานะฮะ โอ้โห คือไอ้ตัวเนี้ยความสามารถพิเศษของมันก็คือถ้าเกิด มันไปจับใครปั๊บเนี่ยมันก็จะ อะไรล่ะ ให้คนเป็นซอมบี้ได้นะครับ โอเค easy ครับผมไปต่อฮะโอ้ shit oh my god oh my god no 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 SCP อะไรวะโอ้โห SCP Ultimate Fire no no ยังไงไม่ได้แดกครับผมจังหวะนี้ อันนี้คือ SCP หน้ากาก มันคืออะไรวะเอามันหายไปเฉยเลย อ้าวโอ้เราใส่หน้ากากมาแล้วนะฮะโอ้เป็น SCP 1499 นะครับผม โอเคงั้นเราใส่ไว้ก่อนนะฮะ ไปแล้ว ยังไงเนี่ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงตัวอะไร โอ้โอ้ตัวอะไร โอเคเปิดประตูมาแล้วโอ้ ยังไง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะครับอันนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวผมต้องเก็บหน้ากากก่อนนะฮะ คือให้เราอ๋อโหนเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ มาจุดสีเขียวแล้วก็อ้าว ยังไงเอ่ยเกมแล้วฮะ แล้วก็มีของมาให้เราด้วยครับผม เนี่ยเก็บมาครับเก็บมา เหมือนจะเกมแล้วใช่ไหมนี่ไงเกมแล้วฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้นะฮะก็สามารถกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆได้เลยครับผมถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตามนะฮะ ซึ่งก็น้องอะไรนะ SCP Thailand 444 นะฮะ คือเขายังไม่มาครับผมเขาทำมันนั้นอยู่นะฮะก็เลยผมเลยล่วงหน้ามาก่อนนะครับ โอเคเอาไว้พบกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีบ๊ายบายครับผม